สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จะขอเตือนภัยรูปแบบใหม่ เรียกว่า Hybrid Scam นะครับ สืบเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับได้มีการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายนะครับ แก๊ง Hybrid Scam ได้ ผู้ต้องหาเป็นชาวจีนแล้วก็คนไทยหลายคนที่ร่วมกันกระทำความผิดนะครับ ทีนี้เนี่ย Hybrid Scam เป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจดังนี้นะครับ Hybrid Scam เนี่ย ก็จะเป็นภัยในโลกออนไลน์นะครับ โดยการหลอกให้รักผ่านสื่อออนไลน์ จากนั้นเนี่ยจะชักชวนให้ลงทุน แลกเปลี่ยนค่าเงินในสกุลเงินดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันปลอม ซึ่งทาง แก๊งนะครับ แก๊งคนร้ายเนี่ยได้จัดทำแอปพลิเคชันปลอมขึ้นนะครับ เมื่อเหยื่อ หลวมตัวไปเล่นนะครับ ก็จะสูญเงินนะครับ มูลค่ามีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักหลายล้านบาทนะครับ วิธีการเนี่ย เริ่มต้นเลยนะครับ คนร้ายจะปลอมโปรไฟล์นะครับ เป็น ชายหนุ่มหญิงสาวชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะเป็นชาติ ในแถบทวีปเอเชียนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาขอเป็นเพื่อนนะครับกับเหยื่อหรือ ประกาศตามเว็บหาคู่นะครับ เมื่อเหยื่อได้พูดคุยนะครับ ในการแชทหรือโทรศัพท์ผ่านระบบออนไลน์ เช่นโทรศัพท์ผ่านไลน์หรือโทรศัพท์ผ่านระบบ Facebook นะครับ จนเหยื่อเนี่ยหลงรักนะครับ เมื่อหลงรักไปแล้วเนี่ยนะครับ คนร้ายก็จะเริ่มชักชวนให้เหยื่อเนี่ย ร่วมลงทุน ใน การแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ปลอมนะครับ โดยคนร้ายจะส่งลิงก์มาให้เหยื่อเนี่ยกรอกสมัครนะครับ แล้วก็เริ่มมีการ เล่นนะครับ สกุลเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย เหยื่อเนี่ยจะได้กำไรนะครับ และได้เงินจริงๆด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็คิดว่าการลงทุนเนี่ยเป็นการลงทุนที่ สามารถทำเงินได้นะครับ ก็จะเริ่มเพิ่มมูลค่าในการลงทุนนะครับ อาจจะ ตอนหลังเนี่ยอาจจะขาดทุนนะครับ หรือได้กำไรนะครับ แล้วก็อยากจะเอาเงินเนี่ยออกจากระบบแอปพลิเคชันนะครับ แต่ แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะไม่ยอมให้เอาเงินออก โดยอ้างว่า ต้องเสียภาษีหรือเสียค่าดำเนินการนะครับ เป็นเงิน 20% 30% นะครับ จากเงินที่ต้องการจะเอาออกจากระบบนะครับ เมื่อเหยื่อเนี่ย จ่ายค่าธรรมเนียมหรือภาษีตามที่คนร้ายเนี่ยได้อ้างนะครับ ก็ยังจะไม่สามารถถอนเงินออกมาได้อีกนะครับ เหยื่อก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วว่า กำลังถูกหลอกนะครับ ซึ่งการเลือกเหยื่อเนี่ยของแก๊งคนร้ายเหล่านี้นะครับ ก็จะเลือกจากเหยื่อที่เป็นวัยหนุ่มสาวนะครับ แล้วก็ มีการเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มีการเข้าถึงระบบการเงินหรือสถาบันการเงินในโลกออนไลน์ได้นะครับ เพราะว่าเหยื่อเนี่ยจะต้อง นำเงินนะครับจากธนาคารหรือสถาบันการเงินในออนไลน์เนี่ยไปลงทุนผ่านแอปพลิเคชันที่ ปลอมขึ้นมานะครับ ถามว่า Hybrid Scam ต่างกับ Romance Scam อย่างไรนะครับ ต้องเรียนว่า Romance Scam หรือหลอกรักออนไลน์เนี่ย คนที่ทำเนี่ยนะครับแก๊งคนร้ายเนี่ยเป็นแก๊งคนร้ายข้ามชาติ เป็นชาวผิวสีนะครับ รูปแบบในการหลอกเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นเหมือนกันก็คือหลอกให้รักก่อนนะครับ Romance Scam เนี่ยนะครับเมื่อเหยื่อเนี่ยหลงรักไปแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะปลอมโปรไฟล์เป็นฝรั่งนะครับ หรือชาวตะวันออกกลาง มีฐานะร่ำรวยนะครับ แล้วก็อยากได้หญิงไทยเป็นภรรยานะครับ วิธีการ Romance Scam เนี่ยเมื่อรักไปแล้วจะหลอกโดยหลักๆมีอยู่ 4 อย่างที่จะอ้าง อย่างแรกก็คือ จะส่งทรัพย์สินมีค่ามาให้นะครับ มีการถ่ายรูปแล้วก็ อ้างว่าจะส่งทรัพย์สินมีค่ามาให้ยังประเทศไทยให้เหยื่อนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีผู้ร่วมกระบวนการนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยเป็นหญิงไทยนะครับ จะอ้างว่าเป็นบริษัทขนส่ง หรือเป็นกรมศุลกากรโทรมาหาเหยื่อ บอกว่ามีสินค้ามีทรัพย์สินส่งมาจากต่างประเทศ แต่มีภาระภาษีมีค่าขนส่งที่ เหยื่อยังจะต้องรับผิดชอบนะครับ เหยื่อก็ เชื่อนะครับ เพราะว่าอยากจะเอา ทรัพย์สินที่ แฟนที่เป็นคนร้ายนะครับ ส่งมาให้จากต่างชาติ ก็จะโอนเงินค่าภาษีหรือค่าธรรมเนียมตามที่คนร้ายอ้างไปให้นะครับอันนี้อย่างที่ 1 อย่างที่2เนี่ยจะอ้างว่า ป่วยนะครับ แต่ระบบประกันสังคมที่ประเทศที่เขาอยู่เนี่ยมีปัญหาขอให้เหยื่อเนี่ยส่งเงินค่ารักษาพยาบาลมาให้ครับ ซึ่งเป็นเงินมูลค่าเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อย่างที่3เนี่ยนะครับ จะหลอกว่าได้รับสัมปทานนะครับจากประเทศนะครับสัมปทานรัฐ แต่ว่าต้องมีการวางเงินในการมีเสียค่าธรรมเนียมในการทำสัมปทานกับรัฐนะครับ แต่ไม่มีเงินก็อยากให้เหยื่อเนี่ยช่วยเอาเงินมาให้นะครับ อย่างที่ 4 คือได้รับมรดกครับมีได้รับมรดกจาก ญาติผู้ใหญ่จากพ่อแม่นะครับ แต่ว่าประเทศที่เขาอยู่เนี่ยมีภาษีมรดกที่จะต้องจ่ายก่อน แต่ไม่มีเงินก็ให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินมาให้ อันนี้เป็น Romance Scam นะครับ แต่ Hybrid Scam เนี่ย หลอกรักเหมือนกันนะครับ รักไปแล้ว แต่ชักชวนให้ลงทุนในแอปพลิเคชันปลอมนะครับ รูปแบบจึงแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ถามว่าวิธีการป้องกันเป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไม่ควรรับเพื่อนนะครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับที่ สวยหล่อ นะครับ หรือหากจะรับจริงๆเนี่ยก็ตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ ซึ่ง วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเจอตัวจริงนะครับ หรือถ้าไม่สามารถเจอตัวจริงได้อาจจะอ้างนะครับ คนร้ายอาจจะอ้างว่าติดโควิดเข้าประเทศไทยไม่ได้ หรือเราเดินทางไปหาเขาไม่ได้ ก็ขอวิดีโอคอลนะครับ ขอวิดีโอคอลเลยว่า เป็นตัวจริงเป็นถ้า เรียกว่าตรงปกหรือไม่นะครับ ซึ่งปกติคนร้ายเนี่ยจะพยายามหลีกเลี่ยงปฏิเสธนะครับ ทุกอย่างว่าไม่สามารถจะวิดีโอคอลได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรศัพท์เสียสัญญาณมีปัญหา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามาอ้างนะครับ ก็ จะอาจจะเป็นข้อสังเกตได้ว่าเรากำลังคุยกับคนร้ายนะครับ ก็หลีกเลี่ยงนะครับ ยุติการเป็นเพื่อนไปซะจะดีที่สุดจะปลอดภัยนะครับ อย่างที่2นะครับ ถ้าได้คุยกับคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์ ซึ่งเราไม่เคยเห็นตัวจริงเลยนะครับ เพื่อนในโลกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะ มาในรูปแบบของ ชายหล่อหญิงสวยนะครับ แล้วมีการชักชวนให้ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันที่เขากล่าวอ้างขึ้นมานะครับ ก็อย่าไปลงทุนนะครับ หรืออาจจะตรวจสอบข้อมูลก่อนก็ได้ว่าไอ้แอปพลิเคชันที่เขาอ้างมาเนี่ยมันเป็นของจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่า จะ พยายามจะหลอกให้เราลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้หลีกเลี่ยงโดยทั้งหมดนะครับ ซึ่งหากได้ทำได้นะครับ แล้วก็รู้เท่าทันคนร้ายก็จะปลอดภัยจากภัย Hybrid Scam ครับ ขอบคุณครับ